ถอดใจไป ยังวิบาเดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ ทุกสภาเดียวได้ภายใต้ เก็บดวงดาวที่ลอยเกินฟ้าเก็บมาเรียงร้อยเป็นเมื่อไร คล้องใจ คู่กัน
ร้องได้ไม่ดีเลยค่ะลืมเนื้อเพลงหมดเลยค่ะตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเพลงมันยังไม่ คือเพิ่งหัดร้องเมื่อวานแต่มันคือรู้จักอยู่แล้วยังไม่คุ้นหูค่ะแต่ก็ร้องเพลงเพิ่งหัดเมื่อวานแล้วก็คำศัพท์มันไม่ใช่เหมือนเพลงธรรมดามันเป็นเพลงเก่ามันก็จะคำศัพท์ยากๆนิดนึงซึ่งมันก็ ยังร้องไม่ดีเลยค่ะ ไม่เป็นไร
บอกไปสิ
ดีใจค่ะ
ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยววันนี้คือก็ดีใจว่า ไม่มีใครว่าดีที่สุดแล้ววันนี้ก็ทำ
ถึงน้องจะไม่ได้เข้ารอบหรือว่ายังไงเนี่ยก็คิดว่าน้องทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ใจสั่นมากขาสั่นหมดเลยฮะ คุณแม่ครับ
ได้ยินต่อ ก็รู้สึกว่าก็ดีต่อว่าทำดีที่สุดแล้วก็ แม่ก็ดีใจละเจ้าแล้วเราก็บ่ต้องไปเครียดไปอย่างอื่นมากต่อ
หายเครียดเยอะเลยครับ <laughs> เมื่อกี้เข้าไป ปวดท้องเข้าห้องน้ำ <laughs> ต้องไปร้องก่อน
คุณแม่ไปไหว้พระที่ดอยสุเทพขอให้น้องดัง
โล่งค่ะโล่งมากก็คือรอคอยมานานแล้วก็ซ้อมไว้หลายวันนี้ค่ะ
ก็ลุ้นอยู่แล้วอยากให้ลูกทำให้ดีที่สุดเพราะว่าบอกว่า ทำมีสมาธิให้ดีแล้วก็ร้องให้ดีที่สุดนะลูกไม่เป็นไร
พอใจครับพอใจมากครับไม่มีอะไรผิดพลาดก็พอใจมากที่สุดครับ
เพราะทุกคนเลยอ่ะจริงเพราะทุกคนเลยอ่ะ นะ อยู่ที่นี้อยู่ที่ ท่านกรรมการ
ใน10ผู้เข้าแข่งขันนี้ใครจะได้ไปต่อเป็นตัวแทนภาคเหนือช่วงหน้าห้ามพลาด และแล้วเราก็เดินทางมาถึงการประกาศผลตัวแทนภาคเหนือภาคสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 และนี่คือวินาทีที่สำคัญที่สุดของพวกเขาทั้ง 10 คนกับการประกาศผลว่าใครจะได้ไปต่อและใครจะไม่ได้ไปต่อจะเป็นคนที่คุณเชียร์อยู่หรือไม่เราไปลุ้นพร้อมๆกันทั่วทั้งประเทศครับ
กำลังลุ้น ก็ทำเต็มที่แล้วก็ต้องคาดหวังนิดนึง
หวังครับ ก็หวังว่าจะได้เป็น8คนเลยครับ
ก็หวังนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าก็หวังว่ากรรมการจะดูทั้ง3วันภาพรวมทั้ง3วันแทนที่จะดูที่เมื่อกี้ไปดำน้ำค่ะ
บอกไม่ถูกนะมัน ลุ้นตื่นเต้นไปหมดแล้ว พูดไม่ออก
หัวใจแบบเต้นแรงมาก
รอมานานนะ มันเก็บกด เต็มที่มันบีบมันคั้นอยู่ในหัวใจ
คือได้ก็ดีใจถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่ก็อยู่ที่คณะกรรมการนะ ว่าเขาจะให้เราไปต่อหรือเปล่า เราจะดีพอสำหรับที่เขาต้องการหรือเปล่า
ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ได้หวังเลยตอนนี้ครับมาถึงจุดนี้พอภูมิใจที่สุดแล้วครับ
ก็รู้สึกว่าโอเคอะถ้าเกิดสมมติว่าจะไม่เข้าก็สมควรแล้ว
แล้วก็เป็นหน้าที่ผมนะครับที่มาบอกให้ทุกคนรู้ว่าใครจะได้ไปต่อใครไม่ได้ไปต่อ ชื่อที่จะถูกเรียกต่อไปนี้คือ ชื่อของผู้ที่จะได้เป็นตัวแทนภาคเหนือนะครับ ขอให้ผู้ที่ถูกเรียกชื่อ ก้าวขึ้นมาข้างหน้า2ก้าว เริ่มเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ได้ไปต่อเป็นคนแรก C1501 คุณแคนอติรุธทองนุ้ย คนต่อไปครับ C0823 คุณเนสยุทธนาการนิน C0077 คุณแอนธปรัตน์ชูเชิดกิรติวัฒน์ C0616 คุณวีวิภาวีเตชะสุราง คนต่อไป C0440 คุณจูเนียร์กรวิทย์สูงกิจบูล และคนสุดท้ายที่ได้ไปต่อ C1675 คุณนศพนายางกูล ขอแสดงความยินดีกับตัวแทนภาคเหนือทุกคนครับ
ก็งงเพราะใช้ได้ค่ะ <laughs> ก็ดีใจที่พี่เขาให้โอกาส จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ดีใจค่ะดีใจก็ ทำได้ เริ่มทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมาก <laughs> อยากบอกพ่อกับแม่ครับ ว่าเนี่ยทำได้แล้วนะป๊ามา
มันเต็มไปหมดเลยพี่มันแบบโอ้ดีใจมันแล้วก็แบบสงสารเพื่อนด้วยครับ
งงเลย
งงนิดๆแสดงว่ากรรมการใจดีมากแล้วก็ให้อภัยในความผิดพลาดหรือให้โอกาสที่เห็นแววแต่งเพลงเก่ง
มีความสุขค่ะมากๆไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยค่ะมีความสุขมากๆ
เอาจริงเหรอ ไม่เข้า
ดีใจเนาะ ดีใจ ที่ลูกมาถึงจุดนี้อ่ะเจ้า วันนี้ก็ยังปลูกข้าวโพดอยู่แล้วก็เลยลูก มาก็วันนี้วันสุดท้ายเนาะ ก็เลยมาเจ้า
ก็รักแม่มากรักทั้งพ่อทั้งแม่ครับ
และนี่คือโฉมหน้าของตัวแทนจากทั้ง 4 ภาคทั่วประเทศของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 ในสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมจะได้พบกับการแข่งขันที่ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกเพราะทั้ง 24 คนตัวแทนจากทั้ง 4 ภาคทั่วประเทศจะมารวมตัวกันที่กรุงเทพมหานครทำการเก็บตัวและแข่งขันครั้งสำคัญเพื่อค้นหา 8 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ และขอย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดใครอยากจะเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวใน The Star Daily คุณสามารถชมได้นะครับทาง Act Channel และ thestar.gmember.com เท่านั้น ซึ่งวิธีการในการรับชม Act Channel ก็มีด้วยกัน 3 วิธีครับ วิธี 1 รับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ วิธี 2 รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band และวิธีที่ 3 รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ KU band หรือจานดาวเทียม DTV นั่นเองครับ เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ พบกันใหม่เสาร์หน้า 3 ทุ่มครึ่งทางวัฒนายทีวีแห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ให้ฉันดูแลเธอ
ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะเขาเรียกว่ากระแดะ
อยากโดนเป็นเจ้าของ
ไอ้เราก็เข้าใจว่านั่งจีบขวัญปรากฏไม่ใช่ไปนั่งมองกวางอยู่ได้
เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย
อยาก